One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said.
สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรีนาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ในส่วนของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ จะมีหลากหลายประเภทนะคะ มีรูปแบบการแสดงที่แตกต่างกัน มีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ที่ทรงคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ค่ะ แบ่งออกเป็นระบำ รำ ฟ้อนนะคะ ระบำเป็นการแสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไป ซึ่งไม่มีการดำเนินเรื่อง เน้นความพร้อมเพรียงเป็นหลัก ระบำแบ่งออกได้เป็น ระบำมาตรฐาน เป็นระบำที่ปรมาจารย์ทางด้านนาฏศิลป์ไทยได้คิดประดิษฐ์ท่ารำขึ้นอย่างสวยงาม ท่ารำไม่ควรเปลี่ยนแปลงแก้ไข การแต่งกายยืนเครื่องพระนาง เช่น ระบำสี่บท ระบำดาวดึงส์ ระบำเทพบันเทิง ระบำเบ็ดเตล็ด หรือเรียกว่าระบำที่คิดค้นหรือปรับปรุงขึ้นใหม่ ตามความประสงค์ เหตุการณ์ ตามสมัยนิยม หรือตามเนื้อเรื่องที่ผู้ประพันธ์ต้องการ การแต่งกายแต่งกายตามรูปแบบลักษณะของการแสดงนั้นๆ เช่น ระบำนพรัตน์ ระบำไก่ ระบำดอกบัว ระบำประเภทที่มาจากบทละคร เป็นระบำที่ใช้ในการสอดแทรกในบทละครต่างๆ เช่น การแสดงเรื่องพระลอ จะมีระบำไก่แทรกตอนพระลอตามไก่ รำ คือการแสดงท่าทางลีลาของผู้รำ โดยใช้มือ แขนเป็นหลัก เสริมด้วยใบหน้า ลำตัว อาจจะเป็นนั่งรำหรือรำท่าเคลื่อนไหวครึ่งตัวหรือทั้งตัวก็ได้ การรำแบ่งออกได้เป็น รำเดี่ยว รำคู่ และรำหมู่ รำเดี่ยว คือการแสดงรำที่ใช้ผู้แสดงเพียงคนเดียว แสดงถึงความสามารถของผู้รำ และแสดงศิลปะของลีลาการร่ายรำตามแบบนาฏศิลป์ เช่น รำฉุยฉายพราหมณ์ รำคู่ คือการรำที่ใช้ผู้แสดงสองคน ลักษณะการรำคู่จะมีสองประเภท คือการรำคู่เชิงศิลปะการต่อสู้ และการรำคู่ในเชิงเกี้ยวพาราสี ซึ่งจะมีลีลาท่ารำที่แตกต่างกัน มุ่งเน้นแสดงลีลาการร่ายรำอย่างสวยงามตลอดทั้งชุด เช่น พระรามตามกวาง เมขลารามสูร รำหมู่ คือการแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่าสองคนขึ้นไป มุ่งความงามของท่ารำและความพร้อมเพรียงของผู้แสดง เช่น รำโคม รำกลองยาว รำวงมาตรฐาน ฟ้อน คือศิลปะการร่ายรำแบบพื้นเมือง ที่มีลีลาการร่ายรำค่อนข้างช้า การแต่งกายและเครื่องดนตรีเป็นแบบพื้นเมือง โดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงความงดงามอ่อนช้อย พร้อมเพรียง และแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นภาคเหนือได้เป็นอย่างดี เช่น ฟ้อนวี ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ สำหรับหัวข้อการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ตามหัวข้อในใบงานที่คุณครูได้แจกไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ